ยังไม่เที่ยงคืน <laughs> ถึงจะแค่อีก10 นาทีก็ตาม สวัสดีค่ะ ยังไม่นอนเข้ามาคุยกันก่อน Hi Hi สวัสดีค่ะ คือหนู รออาบน้ำ มาไง มาได้ไหมล่ะ <laughs> แล้วมาได้ไหมล่ะ คือแบบอิ่มมาก คือเพิ่งกินข้าวเสร็จ กินราเมงมา อิ่มมาก ถ้วยใหญ่มาก เท่านี้เลย <laughs> คือวันนี้ใช่ไหม เป็นวันที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หนูแบบผ่านวันนี้ไปได้แล้วแบบ <laughs> ดีใจมาก <laughs> วันนี้แบบทำอะไรก็แบบว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่าง หนูแบบโดนนี่ด้วยนะ โดนบาด ก็ตรงนี้ด้วย คือแบบ เจ็บมาก ก็แบบเจออะไรต่างๆแบบ แต่ทำให้หนูแบบ แต่หนูก็โอเค มันจะผ่านไป มันจะผ่านไป ไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็ผ่านไปค่ะ กินหมดถ้วยไหม หมด แล้ววันนี้คือแบบเราไม่ดีเท่าไหร่จริง เพราะว่าพี่เขามาส่งใช่ไหม แล้วแบบซอสอะมันก็หกในถุง เนี่ยดูดิเลอะ เลอะหมดเลย แต่ก็โอเค ผ่านไปได้ ตอนเทน้ำซุปหนูกลัวมาก น้องแชมมีสติ แกะ โอเค ค่อยๆเท <laughs> อย่างนี้ กลัวไง <laughs> ยาคิดถึงพอดีเลย จริงเหรอ คิดถึงมาคอนไหม ที่จริงวันนี้เพิ่งซ้อมคอนเสร็จแหละ เมื่อกี้เลย ซ้อมเหนื่อยไหมคะ ซ้อม ไม่เหนื่อยขนาดนั้น <laughs> ได้อยู่ยังไหว พี่ไหว พี่ไหว <laughs> ได้เจอน้องแชมก่อนนอนฝันดีแน่เลย เย้ แอบคิดถึงครับ แอบทำไม บอกแล้วว่าถ้าคิดถึงก็คิดถึงได้เลย <laughs> ไปงับ เจอกัน เจอกันเลย สาวสู้ๆนะ ขอบคุณค่ะ ไว้มาหากันได้นะ มีสิ่งที่หนูแบบไม่เคยทำด้วย หนูตื่นเต้นมาก มากแบบสุดขีดอะ <laughs> ตื่นเต้นมาก ไม่รู้จะทำได้ไหมแบบ ซ้อมแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่ <laughs> ซ้อมแล้วก็แอบตื่นเต้นอยู่ แต่ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี คุณแชม เรียกคุณแชมเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย ส่งกำลังใจให้เยอะสู้ๆงับเก่งอยู่แล้ว สู้ๆ ตื่นเต้นมาก ไว้มารอดูนะ <laughs> แอบทำไมตื่นเต้นเลย อ๋อ โอเค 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 จริงด้วย เราบอกทุกคนนะ ไม่ต้องแอบคิดถึง เราก็ไม่ต้องแอบตื่นเต้น <laughs> เราตื่นเต้นได้เลย ได้ยินเพลงคาร่าไหม <laughs> คือหนูแบบฟังกับพี่มีนในห้องน้ำ มีโอมีราโค มีโอ เต้นไม่เป็น <laughs> คิดถึงเจอกันคอนเสิร์ตงับ แวะไปรับน้องหัวใจด้วย อ๋อได้เลย เจอกันค่ะ <coughs> ขอกำลังใจหน่อยอ่านหนังสือกลางภาคอยู่ อ๋อ ช่วงนี้ช่วงสอบด้วยใช่ไหม สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เยอะๆค่ะ ขอให้ข้อสอบออกเหมือนที่อ่าน หรือข้อสอบออกง่าย มั่วก็ขอให้มั่วถูกนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ <coughs> รอดูวันแสดงครับ ได้ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่แอบละ ตื่นเต้นเลย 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 เฮ้ย ชอบเพลงนี้ ชอบเพลงนี้ อยากเห็นแชมป์เต้น Miracle เคยเต้นมานานมากแล้วอะที่ตอนเพลงออกใหม่ๆ แล้วเขาก็แบบให้ลงคนละหนึ่งคลิป หนูก็เต้นตอนนั้นแหละ <laughs> ตอนนี้คืนครูไปแล้วค่ะ จะการเธอได้แล้ว I love you so the trouble it is more than I can hold ตื่นเต้นรอแล้ว จริง ตื่นเต้นรอแล้ว มีเขามี spoil อะไรบ้างทุกคน ทุกคนแบบรู้ spoil อะไรบ้าง หนูควร spoil อะไรไหม spoil อะไรดี <laughs> spoil ว่า มาส่งกันหน่อยได้ไหม <laughs> แบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แค่แบบอยากเจอทุกคนเป็นงานสุดท้าย อาจจะยังไม่สุดท้ายขนาดนั้น เพราะยังมีนิปปอนอีก แต่เป็นคอนเสิร์ตแบบส่งท้ายอะไรอย่างนี้ค่ะ อยากอยู่แบบใน moment เดียวกันอะไรอย่างนี้ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วเจอกันวันอาทิตย์ครับ เฮ้ย วันนี้เหงาไหมมาคนเดียว <laughs> ได้เลย เจอกัน สู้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  <coughs> ตื่นแล้วแต่ยังไม่อยากเต้นอ่ะ ไม่ได้นะคะ มาคอนต้องเต้นด้วย <laughs> มาคอนต้องเต้นด้วยนะคะ คือวันนี้แบบหัวหนูแบบไม่ไหวแล้ว ต้องสระผม ทำไมรู้สึกหัวลีบจัง เป็นไหม ไม่ หนูรู้สึกไปเองแหละ <laughs> ได้มาได้ครับเดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์ ให้เจอแชมป์ที่คอนงานสุดท้ายแล้วนะจริงเหรอ ว่ามานิปปอนไหม อันนั้นสุดท้ายแบบ ของจริงเอาจริงพอมันใกล้หนูก็รู้สึกแบบ รู้สึกอยู่นะ <laughs> ก็แอบรู้สึกอยู่นะ แบบ เจ็บๆ แอบรู้สึกเจ็บๆนิดหน่อยค่ะ เธอฉันบอกรักออกไป อยากให้เธอเข้าใจเข้าใจหนู ใจเธอไม่มีใคร ฉันเป็นคนนั้นได้ไหมเธอ <laughs> ใจหายเนาะใช่ก็ใจหายนะเนี่ยคือตอนแรกอ่ะก็โอเคก็พอแบบว่า เราแบบรับมือได้พอสมควรแต่พอแบบมันใกล้จริงๆก็แอบหนูไลฟ์นะคะ อีก3 นาทีไป เพราะจะเที่ยงคืนแล้ว <laughs> ใช่ใกล้แล้วว่าแบบ แอบตื่นเต้น แอบอีกแล้วตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ใจหายนิดๆเว้ย อย่าพูดจะร้องไห้ เซนซิทีฟนิดนึง <laughs> ใจหายเหมือนกันใช่แบบใจหายอ่ะ ใจมันหาหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ <laughs> นี่ไงเราไม่เศร้าเราไม่เศร้าเรา สวิตอารมณ์ <laughs> มีฟันกาแฟนะขอเลยเซ็นแชมป์อุ้ยได้ค่ะตั้งใจเซ็นให้ ใช้มา6 ปีคือแบบลายเซ็นแมว6 ปีแล้ว น้องแก่สุดๆ <laughs> ไหนใครบอกไม่ร้องเอ้ย เชื่อได้เหรอเอาจริง เชื่อผิดคนนี่เชื่อไม่ได้ <laughs> ปากพูดอีกอย่างเดิม <laughs> ใจพูดอีกอย่าง ใจไม่ฟังกันเลย ฉันเป็นคนนั้นได้ไหมเธอ งานแน่เลยไม่มีน้องแชมหรอ หรอไม่เชื่อเต็มเลยชอบใครบ้างอะ เต็มเลยหิวใจได้ทั้งนั้น <laughs> น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ไม่ร้องหรอกครับ <laughs> ไม่ร้องหรอกครับฝุ่นมันเข้าตาเนี่ยสโมกอะไรเยอะแยะในคอน <laughs> คิดถึงน้องแชมใจนะคะร้อนๆครับ คิดถึงด้วย มาเจอกันเถอะเจอกันเถอะ งอแงมาก เดี๋ยวมาทันไหมคุยกัน คุยว่าฝุ่นมันเข้าตา <laughs> ฝุ่นมันเข้าตาในคอนมี smoke ทุกคนแบบเตรียมทิชชู่ไว้ด้วยนะคะ <laughs> smoke แบบว่าลอยเข้าตาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพวกเราแบบ ร้องเพลงร้องเพลง ร้องร้องนะแต่ร้องเพลง <laughs> ฉันเป็นคนนั้นได้ไหมเธอ แอบใจหายจริงแต่คิดถูกที่แวะมาหาน้องแชมป์ที่ผ่านมานะจริงเหรอขอบคุณที่แวะมานะคะ ขนาดเจอแล้วยังคิดถึงอยู่เลย ทำยังไงดี <laughs> ทำยังไงดีนะ ใครร้องไม่มี ไม่มี ไม่มีจริง ไม่มีใครเลย มีแต่ร้องเพลงเท่านั้นแหละ ร้องเดียวที่เราทำได้ก็คือร้องเพลงนะคะ ไหนร้องเพราะหรือเปล่า ในคอนอย่าลืมช่วยกันร้องนะ ฝุ่นเข้าตาแต่เธอเข้าไปอยู่ในใจ ขอถามหน่อย เอามุกมาจากไหนเยอะแยะ <laughs> เอามุกมาจากไหนเยอะแยะคะ หาจากไหน search เน็ตมาหรือเปล่า search เน็ตแล้วก็ก๊อปปี้แล้วส่งให้ทุกคนเลยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ดีนะคะ ไม่ดีนะคะ ไม่รักเดียวใจเดียวเลยเนาะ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  <laughs> ให้ฉันเป็นคนนั้นได้ไหมเธอ ร้องเพลงค่อยร้องไห้ จริง โอ้ยร้องไห้ทำไมไม่เก๋เลย ร้องเพลงเท่านั้นที่เราจะร้องนะคะ วิวิวิ เก็บผมก่อน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว เพราะว่าเที่ยงคืนแล้วจะไปแล้ว ขอบคุณสำหรับหลายอย่างจะอยู่ใน โคคอ <laughs> ย่อย่อคอทรงจำเสมอไป เสมอไปด้วยนะ เสมอไป ตลอดไปเสมอไป เดือนกันยาจะเจอน้องได้จากไหนบ้างครับ เฮ้ย ไกลจัง ไม่ไกลหรอกใกล้ๆนี้แหละ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ บอกไม่ถูก ใน IG ไหมล่ะ Active Active คือทุกคนหนูแบบว่า กำลังจะทำสิ่งหนึ่งอยู่ <laughs> แต่ก็คิดอยู่เหมือนกัน <laughs> ถ้าเห็นก็แปลว่าทำนะคะ แต่ถ้าไม่เห็นก็อาจจะไม่ได้ทำ เรื่องไม่ถือว่าจะร้องเพลงหรือร้องไห้ก่อนดี พร้อมกันเลยได้ไหม <laughs> ถ้าเกิดร้องไห้ก็ต้องร้องเพลงไปด้วยนะคะ ถ้าร้องเพลง ก็ร้องไห้ได้ <laughs> แต่ขอให้เชียร์พวกเราดังๆ เย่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  ขอบคุณที่เป็นน้องสาวที่น่ารัก ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ น้ำตาไหลเพราะสโมกในควันมีแต่มีความสุข ได้เพราะว่าสมายแชมๆอันนี้คือ นี่คือของจอง <laughs> เขาคิดมาของจองกันนะเนี่ย แต่จะไปแล้วแวะมาเท่านี้ Good night เผื่อพรุ่งนี้เราแบบวุ่นๆเราไม่มีเวลามาไลฟ์วันนี้ก็เลยมาแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย Good night นะ บ๊ายบาย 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 คืนนี้กอดอุ่นนะ เจอกันนะครับ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย คือหนูอะนอนแล้วหนูปวดหัวอยู่แบบ สักพักเพราะว่าวันที่นั่งรถตู้ใช่ไหมหนูนอนเยอะในรถตู้อะหนูแบบนอนทั้งวันเลยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหนูนอนน้อยใช่ไหมแบบนอนดึกมากแบบตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยในรถตู้หนูก็เลยนอนทั้งวันเลยแบบกินข้าวเสร็จปุ๊บพอนั่งรถตู้สักพักก็แบบนอนแล้วพอกลับมาถึงที่หอ BNK หนูก็นอนอีกแบบรู้สึกเพลียก็เลยนอนแล้วก็ตื่นมาตอนกลางคืนแล้วก็อาบน้ำสระผมใดๆแล้วก็นอนใหม่ตอนเช้าวันเนี้ยก็ตื่นมาเลยแบบ ปวดหัวเหมือนมันยังแบบ jet lag jet lag <laughs> ที่ประเทศไทยค่ะ แต่วันนี้หนูจะนอนตรงเวลาแหละ นอนสักแบบ ตีหนึ่ง แล้วก็ตื่นสัก8 โมงอะไรอย่างนั้น บ๊ายบายเจอกันนะแต่ไม่ชอบแบบ moment ที่แบบตื่นมาแล้วปวดหัวเลยอะแบบรู้สึกแบบ เจ็บจี๊ด ไว้เจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย Good night good night กันแล้วนะ ไว้เจอกันคอนเสิร์ต บ๊ายบาย I can't stop loving you <laughs> บ๊ายบายไม่อยากกดเลยแต่ต้องไปแล้ว Good night จะซ้อมตั้งใจนะ ไว้มาเจอกันมาเชียร์กันด้วย วิ นอนหลับ ฝันดีค่ะหรือไม่ฝันก็ได้แล้วแต่ชอบ บ๊ายบาย.